อะไรสองรอบ
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำกับข้าว อีกเช่นเคย <laughs> เห็นเขาได้เงินแสน <laughs> เดือนอะไรนะ
ห้าแสน
โอ้ทำได้ไงเนาะ
ขอในเด้อผู้ใหญ่จะเดือนห้าแสนคือกันเด้อ
ใส่เลยเนื้อผัดเผ็ดปลาไหล พริกแกง
อืมผัดเผ็ดปลาไหล โอ้ยหอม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  กินได้เนาะมื้อนี้เนาะ
หน่อไม้ ปลาไหลครับ
อืม ดักสดสด
ไม่มีอะไรมาก อ่าลูกสาวลืมน้ำอีกแล้วขอน้ำขวดหนึ่งลูกใส่แก้วมาลูกรัก
น้ำแข็งด้วย
อ้าว ฮะ จะได้ดิ ใส่ไป
โอ้ยหอมมากเลยอ่ะ เฮ้ย
ปลาไหลใส่ไปเลยครับ เพราะเราไม่ได้รวนเราลืม ที่ขาดไม่ได้ก็คือ
โอ้ย
<laughs> แก้ขาวครับ
แก้ข่าวจริงเหรอ
จริงดิ
ว้า
ว้าว
วงดงามงดงามงดงาม
ทำได้ที่ไหนนะ
กินได้แน่เลย
กินได้ มาลูกมา มาได้น้ำแล้ว
เออ
ใส่ไปหน่อยหนึ่งครับ
สักนิดอ้าว
เพราะเราไม่มีสูตรกันคาวไง สูตรรส
อืมสูตรเราเองสูตรเราเอง
แค่นี้พอ
นัวของนัวเออ
ยืนได้ไหม
ได้ดี เฮ้ยเฮ้ย เออ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
หอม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 
<coughs> ทำเพื่อครอบครัวครับ
นี่
ได้คือกันครับ
เอออย่างนั้นอันนั้น
หน่อไม้ดองครับผม
หน่อไม้ดองค่ะ
สับละเอียดให้มันเข้าเนื้อปลาไหลนะ
หน่อไม้ดอง
กดให้ได้ก่อน
เออ
ให้ได้ที่ก่อน
เออ
ตาหลิวคือคน
เอา
ยืน
ตอนนี้พอใกล้สุกแล้วเราก็
ตัว
ใส่เลย
นี่หน่อไม้ดอง
ต้องกวาดอีกแล้ว
<laughs> นี่เป็นกะเพรา ของควายครับ
เออเออ อืม
วันนี้เราจะไม่มันเสียดายของไม่มีเงินซื้อจานครับ นี่คือ
เออ ใบยี่หร่าใบยี่หร่านี่โอ้โหเชฟ สุดอะสุดอะเออ
อ้าวไม่ได้คนเลยครับเดี๋ยว เครื่องปรุงเราคือเรามีแค่นี้พอ
เออ
น้ำปลากับชูรสพอ เออ
อืม กันคายหน่อยเหรอ
อืม
โอ้ยทำต่อเด้ ให้กันคาวปลาไหล
หยิบทำ
ยัง
ใส่น้ำไปหน่อยครับ
โอ้ หอมหอมหอม
ทำไปเถอะ
ขอรสดีหน่อยสักหน่อยไหมสั่งรสดีสักหน่อยไหม เพื่อการกลมกล่อม
แล้วแต่
ขอรสดีหน่อยครับลูกสาวของพ่อ
อ๋อนี่ไงรถ
อืมมีแต่ลูกรักของพ่อ
ไว้ลืมอะไรรู้เปล่า ใบมะกรูด
ต้องแม่เลยใช่ไหม
เอาใช่เลยครับเอาใส่เลยจ้าใส่เลย
ใช่
ใส่ไปเลยช้อนเดียวจ้า โอเคน้ำปลาโรย
โอ้โห มือฮะ
โอเคพอ เจ๋งเจ๋ง เดี๋ยว <laughs> ก็นะ สองคนสวยไหมครับ
โอ้ยไม่สวยเลย
<laughs> เอารสดีมาแล้วเออรสดีช้อนช้อนมาเรียบร้อย
ฉันทำเอง
เอา เสร็จแล้วก็ใส่ไปเลย
มือฮะ
บาบ บาบ มาจ้า
เออ
อ๋อ ใส่รสดีมาเลยใส่รสดีมาเลยงานนี้งานรีบครับ
ใส่กี่ช้อน กี่ช้อน
ช้อนเดียว พอ โอเค
ใบมะกรูดไม่ใส่เลย
ใส่มาเร็วๆเลย เอา
โอ้ย
เกะกะครับเกะกะ ใส่มา
อุ้ยน่ากินมาก
ช่วยกันช่วยกันนะครับ
ใบมะกรูดค่ะ วัตถุดิบข้างบ้านนะคะ เดินเดินเด็ดๆก็ได้กินค่ะ
มาครับ
เอา
ลองดูเด้อพี่น้อง
เอา ลองชิม ลองชิมสิ
เจ็ดปลาไหล
กับแก้มหรือกับข้าวหัน อื
อื
ม
อ
เป็นไง
อ
อืมื
ม
อืม
สุดยอด
ขอบคุณครับ